สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาดูพริกที่ปลูกนะฮะ จะเจอปัญหากับ โรคใบหงิกใบงอนะฮะ แล้วก็พวก มดคันไฟ พวกเพลี้ยต่างๆที่ จะเข้ามาทำลายพริกของเราในช่วงที่เริ่มจะแตกพุ่มแตกยอด ส่วนสิ่งที่ต้องเตรียมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะฮะ ก็จะเป็นขี้เถ้าถ่านที่เราหาได้จากครัวเรือนนะครับ เพียงอย่างเดียวนะฮะ ใช้ แค่โรยนะครับบนใบของพริกนะครับ ให้ทั่วต้นของพริกเลยนะครับ โรยไปนะไม่ว่าจะเป็นในกระถางนะครับ หรือในกระสอบนะรอบๆโคนต้นเราสามารถ โรยผงขี้เถ้าถ่านได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนประโยชน์ของผงขี้เถ้าถ่านนั้นนะครับ นอกจากจะทำให้ต้นพริกต้นพืชเขียวงามแล้วก็ยังช่วยไล่แมลงได้ด้วย โดยเฉพาะ พวกเพลี้ยนะครับ ตัวอ่อนๆ เวลาโดนผงขี้เถ้าถ่านไปเขาจะระคายเคืองนะครับ การทำแบบนี้นะฮะผมจะ ทำ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ แค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอนะครับ เราจะโรยให้ทั่วเลยนะครับ สำหรับการใช้ผงขี้เถ้าถ่านแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะพริกนะครับ พืชอย่างอื่นเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องรอให้ใบของเขาหงิกงอก่อนนะครับ ใบเขียวงามเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะ พวกมดพวกเพลี้ยต่างๆนะครับ จะเข้ามาทำลายพืชผักของเราหรือพริกของเรานะครับ สามารถป้องกันแล้วก็บำรุงไว้ก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ แนะนำเพื่อนๆคุณผู้ชมที่ปลูกพืชอยู่นะครับ การรดน้ำก็สำคัญเหมือนกันนะครับ น้ำที่ผมใช้รดพริกนะครับ ผมจะผสม น้ำส้มควันไม้ลงไปด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราในดินนะฮะ นี่ครับน้ำส้มควันไม้นะ ผมจะใส่น้ำ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เตรียมน้ำไว้ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำส้มควันไม้ไปนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณ สี่ฝานะประมาณนี้ครับ น้ำ ข้างในนะก็จะประมาณ สิบสองลิตรนะฮะที่ผมเตรียมมานะฮะแล้วก็ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใช้ราดรดพืชผักสวนครัวนะครับ หรือพริกได้เลยนะครับ เรารดให้ทั่วเลยนะครับ ก็จะช่วยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ดีเลยนะครับ อันนี้นะครับผมจะลดบ่อยหน่อยนะจะเป็นประมาณสามวันนะจะลดครั้งหนึ่งนะครับใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลยนะครับป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในดินนะครับใช้ราดลดลงไป พริกที่เราโรยผง ขี้เถ้าถ่านเมื่อกี้นะครับเวลาเราลดก็อย่าให้โดนใบนะครับเราลดแค่ในกระถางโคนต้นก็พอนะครับปล่อย ขี้เถ้าถ่านไว้นะครับตรงที่ใบ อย่าเพิ่งไปล้างออกนะครับเราลดแค่เฉพาะในกระถางในกระสอบก็พอนะครับ ส่วนพืชอื่นๆนะฮะก็สามารถใช้ลดได้เลยนะครับลดทั้งใบนะหรือจะผสมน้ำฉีดพ่นได้หมดเลยนะครับพวกแตงกวาถั่วฝักยาวนะพืชผักต่างๆผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ นอกจากจะช่วยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็ยังช่วยไล่แมลงได้ด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆคุณผู้ชมสังเกตเม็ดพริกที่ เราปลูกอยู่นะครับถ้าเม็ดพริกนะเป็นแห้งๆเหี่ยวๆแบบนี้ก่อนที่จะสุกนะครับให้สังเกตดูที่เม็ดพริกนะครับถ้ามีรูเข้าไปนะครับแสดงว่า พริกของเราโดนแมลงวันทองเจาะนะฮะแต่ถ้าพริกเน่าแบบนี้แล้วไม่มีรอยเจาะเข้าไปแสดงว่า พริกของเรานะเป็นเชื้อราเป็นเชื้อโรคนะครับเราต้องจัดการนะครับด้วย ผงขี้เถ้าถ่านนะฮะแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มควันไม้นะครับเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับลดลงไปเลยนะครับ ก็จะสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งครับ นอกจากนั้นนะครับสำหรับใครที่ปลูกฝรั่งอยู่อยากให้ฝรั่งมีรสชาติที่หวานกรอบ ผงขี้เถ้าถ่านก็เป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งที่สามารถใช้ได้ดีเลยนะครับเพราะว่าโพแทสเซียมในขี้เถ้าถ่านจะช่วยให้ฝรั่งหวานกรอบได้ด้วยครับ ครับนี่ก็คือวิธีการใช้ผงขี้เถ้าถ่านนะครับสำหรับของดีที่ เราชาวปลูกผักควรมีไว้ ใช้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ในสวนดูนะครับสำหรับผงขี้เถ้าถ่านมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวครับนอกจากจะช่วยเรื่องป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะครับไล่แมลงแล้วก็ยังมีประโยชน์ในการบำรุงต้นพืชต้นพริกให้เขียวงามด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์นะไม่มากก็น้อยลองเอาไปปรับใช้ในสวนดูครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ